อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงเทคโนโลยีแบบ non-stop แอปอะไรน่าสนใจมีอะไรโดนๆ เราจะมาแชร์ให้คุณฟัง
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ห่างหายกันไปสักพักแล้วนะครับผมกับการรีวิวแอปแบบนี้เนาะทุกวันนี้นะครับผมสายงาน programming เนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานอย่างมากเลยนะครับ แน่นอนว่าการแข่งขันต้องสูงมากตามไปด้วย ก็เลยทำให้มีการทดสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดต่างๆ หรือว่าการทดสอบเขียนโค้ดเพื่อที่จะ วัดความรู้ของผู้เข้าสมัครงานเนาะแล้วก็คัดคนที่มีประสิทธิภาพเข้าไปทำงานในแต่ละบริษัทนะครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีโอกาสเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า LeetCode นะครับเว็บไซต์นี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเอาแบบฝึกหัดในการเขียนโค้ดไว้จำนวนมากเลยนะครับ รวมไปถึงแบบทดสอบในการรับเข้าทำงานของบริษัทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ Microsoft Apple Facebook นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการทดสอบโค้ดต่างๆนะครับยังช่วยฝึกฝีมือเราในการเขียนโค้ดระหว่างเราทำงานไปแล้วด้วยได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาจะรวบรวมเอาปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการเขียนโค้ดเอาไว้นะครับแล้วก็จะมี community ที่เป็นเว็บบอร์ดสำหรับ Programmer เนี่ยให้มาคุยกันได้เลยนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆก็เข้านะครับเว็บไซต์ที่ชื่อว่า LeetCode นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ ทำการสร้าง Account นะครับ โดยการกดปุ่ม Sign in เนาะ แล้วก็กดปุ่ม Sign in ได้เลย ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Account นะครับ สามารถกด Sign up ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมี Account ด้านล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ GitHub Facebook นะครับ หรือว่า LinkedIn นะครับ ก็สามารถล็อกอินด้วย Account ต่างๆ ด้านล่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม ในที่นี้เนี่ยผมก็จะทำการล็อกอินด้วย Google Account ของผมนะครับผม พอเราทำการล็อกอินเสร็จนะครับผมเราก็จะมาเจอกับหน้า wall ของเราเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น community สำหรับการ พูดคุยกันของ Programmer นะครับ ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไรหรือว่าโค้ดตรงไหนไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมาโพสต์ไว้นะครับก็จะมีคนเข้ามาตอบเราก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ให้เราทำการกดไปที่ explore นะครับผม หน้านี้เนี่ยก็จะรวบรวมเอาแบบฝึกหัดต่างๆ ที่เป็นที่นิยมนะครับ มีทั้งแบบทดสอบ interview ต่างๆ จะเห็นได้ว่ามีบริษัทชั้นนำเพียบเลยนะครับผมเนี่ย Google Facebook Microsoft Amazon นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม แต่ว่าบางบริษัทหรือว่าบางแบบทดสอบเนี่ย เราก็ต้องเป็นพรีเมียมก่อนครับ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องเสียตังค์เข้าไปเพื่อจะทำการทดสอบ ราคานะครับผมพรีเมียมเนี่ยก็จะมี 2 แบบให้เลือกเนาะมีทั้งแบบรายเดือนกับรายปีนะครับ แบบรายเดือนเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 35 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ หรือว่าประมาณ 1,250 บาทนะครับ หรือว่าแบบรายปีเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 5,600 บาทต่อปีนะครับ หรือว่าตกประมาณ 470 บาทต่อเดือนนะครับผม ก็กลับมาที่แบบทดสอบนะครับ ผมจะทำการทดลองเขียนแบบฝึกหัดให้ดูสัก 1 อันนะครับ อันนี้ผมก็เลือกหัวข้อนะครับ Top Interview Question นะครับ ก็คือเป็นคำถามที่จะใช้ในการ interview บ่อยๆนะครับ ใช้ในการสอบสัมภาษณ์นะฮะบ่อยครั้งนะครับ อันนี้เนี่ยอ้างอิงจากสถิติของสหรัฐ หรือว่าสถิติของ Worldwide นะครับผม ในไทยเนี่ยอาจจะยังไม่มีบริษัทที่นำเอาข้อสอบพวกนี้เนี่ยไปใช้ อันนี้ผมก็จะเลือกแบบง่ายก่อนเนอะเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงนะครับเขาจะมี 3 แบบนะครับ ก็คือจะมี easy นะครับ มี medium แล้วก็ hard เนาะ แล้วก็จะมีหัวข้อต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ อันนี้ผมจะลองทำข้อสอบของหัวข้อ array ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับ เขาบอกให้ remove duplicate from sorted array ก็คือให้ทำการลบสิ่งที่ซ้ำเนี่ยใน array ที่มีการเรียงลำดับแล้ว ก็เขาก็จะมีโจทย์มาให้เราต้องทำความเข้าใจโจทย์นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างมาให้นะ โอเค มีคำใบ้มาให้นิดหน่อยด้วยนะ มีคำใบ้มาให้นิดหน่อยด้วยนะครับผม อันนี้เนี่ยเราก็ทำการเลือกภาษาได้นะครับ ที่เราจะต้องการหรือว่าเป็นภาษาที่เราถนัดนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะลองเขียนด้วยภาษา Python เนาะ โอเค จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำการทดสอบแล้วก็เขียนโค้ดตัวนี้ไว้แล้วเนาะแล้วก็ผมก็เอาโค้ดมาแปะเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับในการ remove duplicate from sorting array นะครับ ก็คือการลบตัวซ้ำออกจาก array ที่ทำการเรียงลำดับแล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่เราพิมพ์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราทำการรันโค้ดสักทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทดสอบดูว่าโค้ดที่เราทำงานเนี่ยตรงกับโจทย์ไหม เรียบร้อยนะครับผมโค้ดของผมเนี่ยก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเห็นว่า code status เนี่ยก็เป็น finish นะครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่โค้ดผิดเนาะสักนิดนึง แล้วก็ทำการรันนะอันนี้ก็ยังได้อยู่ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการทำให้มันพังสักเล็กน้อยเนาะลองเปลี่ยนตัวเลขนิดนึงอันนี้ก็จะเห็นว่ามันเกิด error ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโค้ดที่ผิดนะครับ เราก็ต้องทำการแก้ไขโค้ดแล้วก็รันไปเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะทำการส่งนะครับ อันนี้ผมก็แก้ไขโค้ดกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ทำการอ่านเรียบร้อย อันนี้ก็จะเห็นว่าexpectation เขาบอกว่าข้อสอบเนี่ยต้องการคำตอบประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำตอบของผมเนี่ยก็ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อสอบคำตอบถูกต้องแล้วนะครับ ให้เราทำการ submit code ไปนะครับ เขาก็จะทำการเลื่อนไปข้อต่อไปให้อัตโนมัติเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะมีstatus ต่างๆให้นะครับว่าโค้ดของเราเนี่ยดีแค่ไหนเนาะ เราสามารถแก้ไขโค้ดได้นะครับโอเค เมื่อเราทำการ submit เขาก็จะมีติ๊กถูกอยู่ข้างหน้าข้อสอบเนาะว่าอันนี้เราได้ทำการ submit ไปแล้วแล้วก็ถูกต้องนะครับ อันไหน submit ไปแล้วแล้วผิดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกากบาทเนาะสีแดงๆ เราก็สามารถย้อนกลับมาเพื่อจะแก้ไขโค้ดของเราได้นะครับ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า LeetCode นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ พอจะช่วยอะไรเพื่อนๆได้สักนิดหน่อยไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ก็พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้เรารีวิวอะไรนะครับ หรือว่าชอบการรีวิวของเราหรือว่าไม่ชอบแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe พวกเราได้นะครับ เพื่อที่จะติดตามรีวิวแอปดีๆ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel นะครับ Network Training Center นะครับผม